กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BB3 and BB1 นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น map Sword อะไรสักอย่างเนี่ย Sword and God อะไรไม่สักอย่างเนี่ยเออกดผิด โอ้โหมาถึงก็เสีย Robux เลยเลยจ้ะไม่เอาจ้ะ เพราะตอนนี้คือของผมนี้ ไม่ใช่ของดิ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ Robux อะไรก็ไม่มีเลยเพราะไม่ตังค์นะฮะ ไม่ตังเติมนะฮะ เสียงเกมดังมากเลยอ่ะ ขอปิดเสียงแป๊บนึง โอ้โหเราต้องฟาดใช่ไหม นี่ไง เราฟาดแล้วก็ เค้น ผมก็พอเล่นเป็นนะ เพราะว่ามันจะมี map หนึ่งที่ผมเคยเล่นแล้วใน stream แล้วก็ เคยนั้นไปแล้ว มีดาบใหม่พลัง2ซะด้วย โอเค อันนี้เป็นดาบพลัง1โอเค แล้วเราก็ต้องตีตัวนี้ปั๊บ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  แล้ว ผมมีอะไรจะบอกนะ ผมไม่รู้คนดูจะรับได้หรือเปล่า ไอคนที่รอ Blox Fruits นะ ก็จะมี ข่าวร้ายมาบอกแล้วกันนะ คือ ไฟล์มันเสียครับผม แล้วตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้ว เวลประมาณ500เกือบ600แล้ว ไฟล์เสียครับ แค่นั้นเลย ไฟล์เสีย ผมนี่ท้อมากเลยครับ ไฟล์เสีย ทำไงอ่ะ คุณดูจะได้หรือเปล่า นะคุณดู ปึ๊บ อุ้ยอุปกรณ์สี ป๊อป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 ฮูล่าฮูล่าฮูล่าไม่ได้อะ คนดูจะรับได้หรือเปล่า เพราะว่าไฟล์ผมมันเสีย คนดูพอรับได้ไหม <laughs> คือแบบมาถึงเปิด เริ่มแล้วก็เริ่มมาปุ๊บเวล500เลยอ่ะ คุณดู รับได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละนะ โอเค ก็กลับมาเรื่องเกมนี้เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็เปิดไข่ละ ได้ประมาณ2ฟองนะครับผม เฮ้ย โอ้ ได้ epic ว่ะ ฟันเลย ดับเก่า ดับเก่า ป๊อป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  ป๊อปป๊อปป๊อป โอ้ เชี่ยตีไม่ไหวอ่ะ อ๋อ เรากดธรรมดาก็ได้นี่ เรากดอากาศก็ได้ <laughs> กดอากาศ ฟังคำพูดแปลกๆอ๋อ มันมีตรงที่ AFK ด้วยนี่ไง AFK ปั๊บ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 นอ อย่างเทพ อย่างเทพ เฮ้ย มีดาบอันนี้แล้ว โว้ว อุ้ย ดาบอย่างเท่เลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อัปเกรดเหรอ ฉัน โอเค สวยงามครับ โอเค อุ้ย damage อุ้ย damage เยอะมาก ฟันเลย ป๊อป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  แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะ อันนี้คือกล่องของขวัญเหรอ กล่องของขวัญคืออะไรเนี่ย แล้วผมตีอยู่แล้วก็ไม่รู้คืออะไรมันได้อะไร โว้วได้เยอะมากโอ้ได้เงินด้วยโอ้ เอ้ยได้เงินด้วยโอ้โหโอ้โหทีเดียว โห อ๋อมันได้น้ำยาโอ้ ได้น้ำยาด้วยว้าว โอ้โหโคตรไว ไวแบบไวมากๆปั๊บไวมาก แล้วมันคูลดาวเท่าไหร่โอ้ยเหี้ย1 ชั่วโมงเลยเหรอ นานจังล่ะ ต่อไปเอ้ยมีกล่องด้วยกล่องเราเก็บได้หรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะใส่ไม่เป็น <laughs> หยิบรางวัล7,000 บาท อันนี้ก็ต้อง ไปจอยอะไรสักอย่างก่อนนะฮะแต่ผมจอยไม่เป็นนะฮะ แล้วอันนี้อะไรอันนี้ร้านค้าใหม่ 50,000 เลยเหรอครับ แพงจังอ่ะ <laughs> มา1 ฟองแล้วกันนะ ขอตัวเจมๆป้าบหายากมาว่ะ โอ้ ขอดูสัตว์เลี้ยงหน่อยแล้วกันออกไปสักทีดิ ขอดูสัตว์เลี้ยงหน่อยโอ้ 1.7 โอ้โคตรแพง ไอ้เชี่ย อย่างแพงเลย โอเค ตอนนี้เราก็อู้พลังตี เยอะมาก ใครที่คิดถึงผมนี่ก็ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะ ใครแบบบางคนเขาอาจน่าจะคิดถึงผมแน่เลยอะไรแบบนั้นนะที่จริงผมไม่ได้หายไปไหนนะ เลือกทั้งหมด ขายเลยปับ โอเคเราก็ต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าคุณดูแบบสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเสียงผมเปลี่ยนอะไรยังไงคือผมไม่สบาย ใช่ คือผมติด RV ติด RV จนเล่นแบบงอมแงมเลยอะ นั่นแหละ เลยไม่สบายเลยเสียงเปลี่ยนเลยสุดยอด <laughs> โอเค มา อันนี้คืออัศวินหัวม่วง อัศวินดำชี้อ่ะโคตรเท่ เจ้าคืออัศวินดำสิงั้นสิ มีกระบอง ข้างหน้า ฟันด้วย ใช้เงินเท่าไหร่ในการปลดล็อก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ตกใจหมด เงิน500,000ยิดเอ๊ แพงจังเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ไม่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  ไม่เอาไม่ไม่ไม่ ฟาร์มเลย500,000ผมจะตัดดีไหม ผมตัดดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบ ง่ายกว่าเนาะ งั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมมีเงิน500,000เลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไป
แล้วก็หมื่นกว่าด้วย
โอเคตอนนี้ก็
สะสมพลังนี้
มีเงินอยู่ 500,000ละ
สู้กับซุปนะครับ
อุ๊ยฟาร์มก็
ใช้ดาบ
เล่นเพลินดีนะ
มาเอามาฟาร์ม
<laughs> มันจริงๆเล่นเพลินมากเลยนะ
หาดาบที่ยากที่สุดนะครับ
นี่ผมชอบเลย
แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไม่เต็ม
ก่อนที่จะรอ Blox Fruits นี่ก็
สถิตินะฮะ 0.044% นะครับ
อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะรออันนี้ไปก่อน
King Glory นะฮะ
แล้วทำไมผมเปิดไม่ได้เนี่ย
พลังไม่สูงนะ เพราะว่าไม่รวม
ต้องเอาชนะเพื่อสิ
มันน่าจะรวมยากมาก
ฮะ อย่าบอกนะต้องสู้บอสก่อนเหรอ
8.99 นี่คือ ดาบ อันที่ไม่ดีในโซนนู้นเนี่ยทิ้งไว้หมดเลยนะฮะ
จริงเหรอ
แต่ว่าเป็นกอรี่นะครับที่ใช้อยู่
โอ้โห
นี่
ตีกันตายบอกนะ
แต่ว่ามันหายากนะครับ แต่ดูความสวยงามหน่อย นี่ไม่ได้เพิ่มโชคเลยนะครับ
โอเคตีบอส
ไม่ต้องใช้เกทับเพิ่มโชคเลย
ตีบอสตีบอสซึ่งผมใช้เงินคูณ 2ด้วย
ไม่ได้ช่วย นั่งตีไปเรื่อยๆนะฮะเชื่อว่าต้อง
เพื่อแบบรวดเร็วนะฮะ
balance ตรงนี้ใหม่อ่ะดาบที่หายากๆควรจะมีพลังเยอะกว่านี้หน่อย
ตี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 เฮ้ยเล่นเพลินมาก
มันจะได้ใช้งานได้หลายโซนนะครับถ้าเกิดเปิดแล้วพลังไม่เยอะใช้งานอะไรไม่ได้ก็
ผมชอบ ผมชอบผมชอบ นี่อะไร โอ้ rebirth
ไม่จำเป็นต้องเปิด
โอ้มี rebirth ด้วย
ไอ้ที่ทำเอาไว้เป็นโมเดลก็เสียเปล่านะฮะ
โอ้
ใช่ไหมเพราะว่า
มี rebirth ด้วยโอเค
อันที่หายากๆเนี่ยน่าจะเป็นโมเดลที่เขาแบบตั้งใจทำสวยๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเปิดแล้ว
โอเคเดี๋ยว รอแป๊บนึงแล้วกันนะ ผมขอไป ใช่ไหม
มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเปิด
ใช่ต้องฆ่าบอสก่อนถึงจะมาได้
ไม่เสียเปล่า
โอ้โห
นะโอเค
นี่เดี๋ยวนี้แหละอ่ะเดี๋ยวผมขอรีหน่อยแล้วกัน
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่ะ โอ้ กด โอ้ ไม่นะ โอ้ ของหายหมดเลย โอ้ย แต่ฟาร์มไวมาก อู้ อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ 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 ไม่เอาดีกว่า ไอ้เจ้าโครงกระดูกตัวน้อย เลือดแกมันเยอะเสียเหลือเกิน โอเค งั้นผมว่าผมได้น่าจะข้ามอีกรอบหนึ่ง ตัดกลับมาตอนที่ผม มีเงินเป็นล้านแล้วกันนะ โอเค วู้ตัดเลย
โอเคกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเล่นเพลินไปหน่อยนะฮะ ก็เลย มาอยู่ประมาณนี้ <laughs> จริงเอาจากใจผมเลยนะ เล่นเพลินมาก ไอ้แบบเนี้ยคือแบบ โอ้โห ดูเงินผมดิ ยังอยู่300,000อะ <laughs> ยังเงินอยู่300,000คิดเอาแล้วกัน ดูเลย <laughs> คือผมต้องตีเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่าผมเล่นเพลินขนาดไหนอ่ะ ซึ่งผมตีบอสกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เก็บตังค์ฟาร์มเงินประมาณ3ปีนะครับผม โอเค เอาจริงๆผมน่าจะไม่ได้ไปอีกโลกที่3นะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นเทพทูนะครับผม ถ้าคนเทพทูเขาน่าจะไปโลก3โลก4โลก5โลก7โลก8แล้วป่านเนี้ย <laughs> ผมก็เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะ แล้วก็นอกรอบนี้ผมน่าจะมาเล่นนอกรอบแน่นอน เพราะว่าแบบนี้ ชอบจากใจเลย ชอบจริงๆนะแบบ เดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวมันจะมีคน FC บอกว่าเอ้ยพี่พูดแบบนี้อีกแล้วสุดท้ายพี่ก็หายไปอีก ขอโทษ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ได้ขวานว่ะ damage 500โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะแม่งโคตรเตี้ยเลยตึงๆว่ะชะ ตึงเกิน
โอเค เดี๋ยวก็จะฟาร์มไม่ถึง 1B แล้วก็ผมจะปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม หรือไม่ต้องดีวะ ก็เดี๋ยวก็ ดูแล้วกันว่าผมจะฟาร์มถึงไหน แล้วก็ฟาร์มถึงไหนนะฮะ โอเค โอ๊ะ คิดว่าได้สีม่วง เอ้ย สีม่วงนี่หว่า โอ้ 800 ว้าว โคตรเท่เลย อยากลงน้ำอะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ว่าโอเค รู้เรื่อง ตายฮะ ตายครับผม ใช่แล้ว เมื่อกี้ผมก็ไปอัปเกรดด้านล่างมาแล้ว ซึ่งโอ้โห อัปเกรดอันนี้ ปั๊บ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  โอ้ย โคตรเยอะ โอ้ย โห เหี้ยเงินกู เงินที่สิ่งที่หามา หายหมดเลย โอ้ my god โอเคช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสัตว์หน่อยแล้วกันนะ แล้วก่อนปิดคลิปแล้วกันนะ สุ่มอะไร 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 ตัวอะไร โอ้ นกฮูกว่ะ ผมได้นกฮูกตึงๆ ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย นกฮูกอีกแล้ว เฮ้ย ดวงดีจัง โอ้ มีแบบออโต้ด้วย โอเค โอเค ออโต้ดีกว่า เฮ้ย นกฮูกอีกแล้ว เฮ้ย ดวงดีเกิน พอ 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 เฮ้ย นกฮูกอีกแล้ว เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย นกฮูก ว้าว เอาให้หมดเลย <laughs> โห นกฮูกเรื่อยๆ เฮ้ย ลิง โอ้โห โห เอ้ย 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 ได้นกฮูกคือแจ่มเลยนะ ผมจะเอาไปรวม ได้ลิงรัวๆเลย โอเค ลิงอีกแล้ว ว่าไง ตัวอะไรเอ่ย ลิง โอ้ นกฮูกอีกสักตัวได้ไหม ขอนกฮูกอีกสักตัว อุ้ย ลิงอีกแล้ว ไม่นะ ผมไม่น่าพูดเลย <laughs> ผมไม่น่าพูดเลยอ่ะ ไอ้กระทิง ผมได้กระทิงมาว่ะ ขอนกฮูก นกฮูก โอ้ กระทิงอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร พอ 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 พอแล้ว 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 ตูม กระทิงอีกตัวหนึ่ง ว้าว ดีจริงๆ ใส่ของ โอ้ นกฮูก เป็นไงล่ะ ตึงจัด อันนี้คืออะไร รวมแน่นอน ฮะ ฮะ คืออะไรอ่ะ วันนี้อ่ะ 40% อ่ะ รวม ไม่ได้ บักปอบเอ้ย งือไม่ได้ อ่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะฮะ อ่ะ รวมไม่ได้สักตัวก่อน อย่าไม่ได้นะ ได้ โอเค ดีมาก เกือบแล้ว มี SS 2 SS เนี่ย บวกเท่าไหร่อ่ะ ขอดูหน่อย ไหนอ่ะ บวก9 ไอ้เหี้ย อย่าเลย อย่าเกิดมาเลย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะ โอเค ก็ก่อนที่จะปิดคลิปก็ rebirth ไป1ทีนะครับผม นี่ rebirth ไป1ที พลังพุ่งปรี๊ด ตึงเกินนะครับน้องๆ โอเค บ๊ายบายครับผม โชคดีครับ